ลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่อยู่ไหน พี่ตู่อยู่ไหน วันนี้ทั้งลุงตู่พี่ตู่มาเจอกันที่นี่อีกแล้ว เอาหัวใจมาฝาก เอาความรักมาให้ เอาความจริงใจมาเสนอ ดีใจนะครับ เห็นแล้วตื้นตัน นะเห็นแล้วตื้นตัน ในความรักความสามัคคีของพวกเรานะครับ สมัยปีหกสองใช่ไหม ความสงบจบที่ลุงตู่ ปีหกหกความสงบก็จบที่ลุงตู่เหมือนเดิม เราทำมาหากินได้ มาหลายปีด้วยความสงบเรียบร้อย เราผ่านมาเวลายากลำบากมาด้วยกันในช่วงโควิด เราผ่านมาเวลามาด้วยกันในช่วงที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำ ทำให้เราได้รับผลกระทบไปด้วย วันนี้ทุกอย่างกำลังเดินหน้าอยู่ สิ่งสำคัญก็คือความรักความสามัคคีที่ผมต้องการจากท่าน เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเอง ผมไม่ต้องการอะไรจากท่าน ทั้งหัวใจผมมอบให้ท่านไปหมดแล้ว เพราะเราคือคนไทยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ หัวใจที่เราต้องยิ่งใหญ่กว่าหัวใจคนปกติ ผมเองนั้น ไปตรวจร่างกายมาเรียบร้อยแล้ว เขาบอกผมไม่เป็นอะไรเลย แข็งแรงทุกประการ เสี่ยงอย่างเดียวคือโรคหัวใจโต เศรษฐกิจฐานรากทั้งหมดจะต้องแข็งแกร่ง สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองแข็งแกร่งได้นั้น ขึ้นอยู่กับในมือพวกเราทุกคนนะครับ ผมเองนั้นจริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่รับฟังทุกเรื่องทุกอย่างทุกช่องทาง เพื่อจะนำมาประมวลว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไร อย่างมีสติ อย่างมี สมองที่จะครุ่นคิด นะครับ ผมยอมเหนื่อย ยอมเจ็บปวด ก็เพื่อคนไทยครับ ทุกคนพร้อมจะสู้ไปกับผมไหม สู้ด้วยไหม ถ้าอย่างนี้ผมสู้ใจขาด
พี่น้องสู้ไม่สู้ครับ ถ้าสู้ อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว พูดไปพร้อมๆกับผม อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้คนเดียว อย่าให้ลุงตู่สู้คนเดียว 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 ส่งเสียงดังๆอีกครั้งครับ
เราจะไม่ปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว
สามัคคีคือพลัง